สวัสดีครับ มาป่านนี้เฮาสิเจ้าอยู่แล้วกินนะครับมื้อนี้ปิ้งปลาเลยครับมื้อนี้
ได้หยังกินพ่อใหญ่เฮา เตาสัตว์
โอ้แม่มื้อนี้มา
พอสุกมื้อนี้พอสุกบ่ได้เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้วันแรงงานพี่น้อง
ปลาไทยใหญ่ปลาไทยเล็ก ปิ้งไก่นี่ปิ้งไก่บ่ได้เลย รอตั้งหน้าแต่น้ำแท้ยังบ่
ตำบักแตงปิ้งปลาจ้ะ เป็นได้พอสุกเฮา สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ มาป่านนี้เฮาสิเจ้าอยู่แล้วกินนะครับมื้อนี้ปิ้งปลาเลยครับมื้อนี้
ได้หยังกินพ่อใหญ่เฮา
ตัวนั้นใส่หีบอื่น สองตัวนี้มันก็ซ้ำกันเนาะ
ได้บ่
นี่เอา
<laughs> เอาคือสิเฒ่าไวแท้
แต่ถึงวะ
โทรศัพท์เอาแม่มุ้ยมากินข้าวน้ำจักบาทนะ
พอสุก มื้อนี้พอสุกบ่ได้เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้วันแรงงานพี่น้องจ้ะพ่อสุก
แม่น ฮะ วันนี้วันแรงนะ
เอิ้นพ่อสุกมากินข้าวนำ
บ่ต้องเอาหนึ่งปลามาเด้อเพิ่นไปเอาปลามาส่งนี่ได้เมียเฮาแผ่นๆนี่
ผู้ใด
พอสุก
ไปเอาอยู่ไส
อยู่หม่องเฮา จมละ
นี่แล้ว เราทางดอนนั่นเราหอกเว้ย
ไปเห็นได้เอา
พริกแก
ปาดได้ปลาหยัง
ปลาเขางามไงวะ
โอ
แต่โลก้ลัวนี่ล่ะ
จั่งใดคือไปโศกคักแน่แท้
ปลาขี้ปลาโขปลาที่ตอง
อ่ะนี่
ปลาไทย
ได้หีบนึงเด้อครับนี่
อันนี้เอาเกลือโรยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เฮาก็ใส่เกียร์เด้อพี่น้อง ใส่เกียร์ซื่อๆนี่ล่ะบ่ได้หมักได้หยังดอก ใส่เกียร์จักกิโลนึงก็นะ เป็นจั่งใด
น่ะ อุ้ยโตปลาไทย เอาไปถึกหมู่นั่นล่ะหั่น
ไปไผตัวนี้ ไป เตาบัดเฮา
ขึ้นเตาขึ้นเตา
โอ้ ปลาไทยใหญ่ นี่ปลาไทยเล็ก เดี๋ยวก็สุก
พ่อใหญ่เป็นได้ปิ้งปลาเฮา
ปลาไก่สุกแล้ว ที่เปิดสองหยิบแล้ว
ทางกกกบ่ทันถึงพ่อใหญ่
ใส่ไปจังซี่
โอ้นี่ตัวหนึ่งสุดๆพี่ ยังเขียวหลึมๆอยู่ โอ
ต้องปิ้ง้ไก่ๆดิปิ้งไก่บ่ได้ดิมันใหม่
อันนี้สุกแล้วติพ่อใหญ่
สุกแล้วสุกแล้ว
นี่เด้
ค่อยย้อนเข้าไป
สุดท้าย สุดท้ายนี่
ไฟเฮาเข้าบ่ได้ดิมันใหม่
พี่น้อง
<coughs> ต้องให้เป็นจังซี่ล่ะ มันจะค่อยสุกไปหรอก้
ปิ งปลา ไปตึกแหนะพ่อใหญ่ได้ปลาขาวอีไทยจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่คักเนาะ เฮ้ยบัดนี้เอาสุ่มไปลงไว้หังสิคักแน่ซะบัด
ค่ะแนวกินเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ามันอุ้ยตำบักแตงพี่น้อง ตำบักแตงปิ้งปลาจ้าอุ้ยเบิ่งแหน่พ่อใหญ่
หีบนี่ก็20 บาทให้เก่าเด้อพ่อยศ
<laughs> ตั้งกันก็ได้ไป
<laughs> นี่
เออ
เออ
เป็นได้พอสุกเฮามื้อนี้พอสุกหยุดงานจ้าวันแรงงาน
ครับ ให้สุด ครับพี่น้อง
เลยได้มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
กินซอยเลยเด้ อ เอาพอสุกพอสุกผู้เคยเกาะ
มื้อใดวันหยุดก็ มากินข้าวพี่ละพี่น้องเอ้ย
โอ้ขึ้นหนักแต่ว่าม้วนแปรโลมันสิวะ
โอ้ย
ที่ตัวนี่ว่าโลนี่
8 โล ตัวละ2
ตัวละ2 ขีด
แม่มันเนาะ สุดยอดเลยดินี่ใหญ่สุดเลยดิครับ
ว่า เลยบ่กวนครับเพราะว่ารู้จักแล้วว่าอยู่นี่ว่าซั่นว่า
เอา
เอาครับพี่น้องมานี่ มาเด้อเนี่ยนี่ล่ะกินข้าวกินน้ำเด้อต้นเลยต้น
ต้องเขาทางหลังเด้อ
ครับครับ
นั่งหันแม่มุ้ย
ต้นรัก
แม่มุ้ยก็ได้มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง
คือว่า สุดใจสุดใจมากินข้าวเด้อแม่มุ้ยมาแล้ว
<laughs> มากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันพี่น้องสุผู้สุคน
เอาไข่มดแดงกับผักหวานมาฝากเลยเด้อฝากมาล่างออนไลน์ไหม
เพิ่นว่า พากันฟ้าวมาเด้อจักหน่อยมันสิเบิดก่อน
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ให้แม่มุ้ยนะ
พะนะเพิ่นว่าหมดแดง
โอ้ยเอาพ่อน้ำ
มันสิเป็นแม่เป้งแหม
อันนี้แม่ทอง
หมดแดงมันสิเป็นแม่เป้งเบิดก่อนเพิ่นว่า
อันนี้พ่อสุก
ของเจ้าของเด้อ
อันนี้พ่อปอม
เอาพอกินน้ำจักหน่อยมันจังลองคอ
โอ้ย
จังบ่แก๊ส
ที่ตัว20 บาทพอซื้อไตหานี่เนาะโอ้ย
เออตำบักแตงคือสิ
ผู้ขายแล้วเป็น
มาได้หยัดเอ้ยเพื่อนเลย
ฮะ ผู้ขายแล้วเป็นบ้า
บ่เป็นบ้าหรอกเขาบ่ได้ไปซื้อเขาไปซื้อเขาซื้อเนาะ
มกเขียด มกละ 20 บาทเพิ่นว่าเอ้ยคันมกละ 20 บาทผมสั่งหามกเด้อเพิ่นว่า
เป็นบ้าตัว ซื้อเสียเพียงมาที่ตัว 20 บาทเนี่ย เขาก็แล่นต่ำเท่าไหร่เว้ย
ไม่ว่าต่ำเขาจนตื่นปลาแต่ละตัวน่ะ บ่ได้งุ้มคักซั่นดิ เอาแปลว่าแปบเศร้าเบิ่งแล้วก็ว่าบ้านเลยทำความสะอาดทางดีๆไฟจูดแป้นคักเป็นหยังมองหันมานี่
อยู่ไสมองหานั่นติ
เออ ไฟจุดแต่ใบไม้ซื้อดอก
เพิ่นซื้อไปแล้ว4 ตัว 20 บาทเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นวาง
น้ำยาเขียวเขาก็
ได้ไปแล้วเพิ่นวางแล้วเพิ่นบอกหมู่ฟัง
จะจกเครื่อง
ต้นเดียวพี่ว่าขายให้
เออ
ไม่ก็จกก็ดอก
ผู้ใดก็สร้างละ เขา พอใจสิขายให้
ได้ เดี๋ยว
เอียง
ปลาหมก20 บาทจะคือปลาข้างทั้งพี่
มันง่าย4 ตัว 20 บาทไปแล้ว
บ้า
ตัว 20 บาทมันกะ
พี่น้องเฮาคือหลายแท้
แรงแหงไปเลยมันก็ยังอยู่
เนาะ
น้ำติดตายไป
ไล่มาก็ได้ยังหลายค่ะ
ใครเต็มท้องเนาะ
คนลงไข่กับคนนี้ แต่ว่าใบแห้งบ่ได้ไข่ออกด่าง
ปลาไข่ที่นี่ หนานี่ปลาไข่เดือนหาเดือนหก ผมสมกับยางถูกกล้วยนะพ่อ
เหมือน
ต้นนี้มันก็เป็นดอกมันดอกมัน
ต้นเพ่งเด้
โอ้นี่แหละต้นเชียงเขากินหมากมันดีอ่ะ
นั่งหม้อไหลมันมาไข่ที่ปลาขาว มันคือปลาคอเลย
มันเจ้าคือว่าไข่คือไข่ผู้เดียว
ตัวนั้น
ไข่ทุกตัว
สูงปานนั้นเฮากินหน่วยมันบ่ได้ดอก
เมื่อสมัยกินหมดแค่ไหนเลย
มาหมดเนี่ย
สุกมันแสบเลยเนาะ
เขาเก็บไปแล้วเลยมาลวกดูแบบ
เผ็ดบ่ครับแม่มุ้ย
ก็มังไม่ทุกแต่มังเลยลวกนะ
มันเป็นพอ
เฮ็ดในผู้สำหรับคนกินเผ็ดบ่ได้
หน่วยอ่อนกินได้ทั้งในนะ
เนี่ยไปลวก
โอ้สดน้ำไปเลยเห็นมากเลย
มันหอนเนี่ยมันอยากกินปลาสดๆ ต้องกินแบบนี้
ลูกสาวว่าแอ้มานะ ไอ้ตัวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย กันมา
ของข่อยบ่มีแม่มือ
อ๋อข่อยหลาย
ว่าสิว่าแม่ไม่อยากกินก็ ต้องส่งออกเดี๋ยวมาให้
คุณอ่ะ ข่อยง่ายเลยโอ้ยนะ
สูง
พาเอาสดบ่เอาแบบเต้นดุงเด้งเด้งเลยนี่ แต่ว่าช่วงนี้เขาสิไป
เตี้ยไปนี่ กำลังถึง
บุกมันเขาบ่ได้นี่เห็นว่าเขาว่าเอิ้นว่าปิ้งพอดีไข่สิเปรียบนี่
ว่า ผมว่าเหนียว
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย จังแม่นสุก
ครับมันบ่
แต่ว่ากล้ากิน
หมกด้วยกันเนี่ย
นี่แหละเขาเอิ้นว่าสุกสุกบักคัก คันมันเหลียงแต่นี่แม่นรสมันแข็ง
หมกคือกันนะให้มัน
มันเกิน
มันยิ้มผมมา
เออ
มาด้วย
เห็นบ่ ก็คือจังเฮาต้มไข่เป็ด คันต้มสุกหลายไข่สิเหลียงบ่ อันเดียวกันเลยนี่
ต้มยางกรอบไป ล้างมือดีเด้อ
มันอยาก
เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อบีก็ได้ เฮ้ย
อย่ากัดกันไป
มีปลาขมกันแล้วเนาะ
คันเฮาสิ คันเฮาสิก้อยนี่คันเฮาสิก้อยนี่เฮาก็เอาขี้ออกไปเลยหมกจักหน่อย มาสะใส่ว่าซั่น
เอาเองงานอยู่บ่ เองงานอยู่ติ
ยังมันแล้ว
แจ้งตัวเองงานไหม
แปลงบ่ เราบ่ฟัง
อืม แมงวันหลาย
มาโยนกันเลย
แม่เห็นจะทำนี่ต้องตัวเอาเห็นทำ
ล้างออกไปล้างเร็ว
เอาไปไปเพื่อพ่อเดี๋ยว
ลังท่านเดี๋ยวเจ้าเมาอยู่
ล้าง
ออกไปเวลาพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวไปน้ำอยู่มือล้อมปลาไอ้หมอเสียตุง
ออกไปลูกไปแล้ว
มองหันเขาเจ้าเลี้ยงไก่ที่บ่เนี่ย
ทางคน
เอา
เดี๋ยวมาเขากัดดอก
จังว่าไก่ข่อย
เห็นจะไก่บักสีเตียดเลยเห็นไหม
ไก่ไอ้สีกับหลานเพิ่น ว่าเมื่อซอพ่อใหญ่ปอมอยู่ว่า โอ้ย เขาเจ้ามางุ้มหอยมา กัดไก่ผมตายสองตัวเอาไปพร้อมเลยพุ่นน่ะมากับบ่มาซื้อเอาหมามาพร้อมสองตัวพุ่นน่ะว่า
มองได้ถือกัน ขี่มันคมผม
เพิ่นอยู่บ้านไหนก็บ่ได้ว่าแต่บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นผู้นี้ล่ะเอ้าก็เรื่องธรรมดาของหมูของหมาล่ะไปซั่นน่ะว่า
ล้างล้างออกไปก่อนเลยมาพี่มาพี่ล้าง
ไปบนไปหาแม่ไปแล้ว
ล้าง
เพิ่นเอาไปน้ำล่ะพันยานเจ้าของไก่มาเห็นทะยานกลับมา
แม่น
มาของมัน
หมามันกัดไก่เนาะคันบ่เป็นหยังเนี่ย
ผมก็เคยไปทีนึงหมาก็ไปน้ำเนาะเขาเจ้าสิฆ่าหมาผมเนาะ หมาเนี่ยมันสิฆ่าบ่เนาะเขาเรียกว่าหยุด สำหรับของผมนี่ มันบ่ทำลายของไผเพิ่นเลยเซามันก็บ่เฮ็ดอีหลี ผมเสือกเยอะผมมันสาน้ำจากเยอะอยู่เขาเจ้าเห็นหมาเขาเจ้าสิฆ่าหมาเขาเรียกว่าหยุด
เรียกเขามา ไป
เดี๋ยวมันก็ไปใส่ดังน้ำข่อยตัวหมาข่อยมันบ่ทำลายของบ่ได้ที่สุด เขาเจ้าเห็นแล้วว่าโอ้แม่นอีหลี มันบ่เฮ็ดอีหลีเบิดไปน้ำพ่อบอกนี่บ่ ขี่เลี้ยขอหมอหมอได้ไปสองตัวเลยบ่
สองตัวนั่น
แม่นไอ้เจ้าลังก็จะเกี่ยวขี่เลี้ยไปนำกันเลยล่ะ
อ้าว
แต่โยนมันก็โยนกับไก่เปียง
มันก็ซ้ำ
เดี๋ยวมันตำขากล่อง
คนนั่งด่าให้ดิ
รับไก่เปียงหุ่น
เอามา ตำขากล่อง
ไอ้ยางคือมันก็เสียอยู่ไง
ล้างล้างอยู่นี่มันนั่นแต่กายตะกี้มันบ่เป่ากินในเขาได้อยู่นี่นี่โอ้ย
มันไปได้กินห้อง
ล้างมาพี่
ไว้ดูหลายกว่า
พี่พี่พี่ล้างพี่เร็ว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 
น้ำปลา
จะเป่าไปบอกเขาน้ำแดง
ไปห้องไปเปียวเลย
แต่ว่ามันกินเนาะเหลือน้ำมาน่ะ
มันก็ห้อนแหลกก็รอด
เอาอย่าง
น้ำมาน้ำท่วมมันก็กิน
หัวหนูว่ะ
บางไรโน่นเถอะ
ล้างไม่เป็นล้างล้างนะ
ถ้าว่าน้ำเต็มน้องทมกัน ถ้าพอปลอมเดี๋ยวมาสู้ต้นกินนี่กินกันนูมก็ ไปว่าอยู่กับภาพเดียวก็
ต้นที่กินหนู นี่ของน้องโตนน้องโตนบอกใส่หัวที่ต้นก็ได้
นั่นแหละมันฆ่าข้อมันเนี่ย
ว่าเลี้ยบ่ได้แล้วอันนี้
แล้วย้อนมันนะ
อายุปานนี้แล้วนี่กลางมันมีขาคอ
หมาไหมพ่อ
แม่น รู้จักคือหยังนี่
อันนั้นว่าค่าพ่ออยู่บ่
ลังนะ เออ
ก็ บางนั้นข่อยว่าค่าพ่อแล้ว
รู้จัก
กระดูกหมูเหน็บปากมันแล้วเหน็บแก้วมันออกบ่ได้
โอ้ ย เออมันเขาแทรกแก้วมันบ่
ข่อยดึงออกให้แล้วบอก
<laughs> คือกันนี่ก็ได้ดึงออกรู้อยู่
กาแฟข่อย
มันขัด
ต้องตายอยู่บ่เนี่ย
อืม
สายจำเถียบเนาะ
คำนี้ คำนี้ถือขี้ขม
เออถอยไปสูงมาของผม
ข่อยมักหม่องคมๆแหละ
เออแม่นอยู่ที่สุด
ขมไหม
กินของผม
กี่หม่องแก้มดำๆยังน้อยไข่มันจังคมๆมันลำสิแซ่บ
เขาทำร้ายแบบไหน
บาน
กันเขาไปล้อมป่านั้นทำร้ายแบบว่ามูยิงว่ามาขมก็เจ้ากินตะไคร้เนาะ
เอา ขมบักคักเลย
กินมาได้เรื่องของผม
ข่อยมักหม่องคมๆแล้วมาพี่มันเน้นขม
อีดางกินได้ดีของผม
เนาะ
นอนเราดิไม่ด่า
ผมแสบเยอะเอ้า
ไปล้อมป่าไว้ส่งไปแล้ว
นี่ก็สิแง่เห็นหยังเนาะทางล่างนี่เนาะ
ตัวของผม
มันจะคอยส่งตลอด ส่งไปให้กินเนาะ
ไปนอนเราอยู่ อย่างจะดีจะได้แล้วก็ได้
เมื่อนั้นปลาคอ3 ตัวให้เวียนยาคุณ
ก่อนสิมา นั่นก่อนสิมาเอาปลาของเขาย่ำเสาเจ้าปลาคอนี่3 กิโลเนาะ
พูด แล้วจงหา
ความกบตาลเอาคู่สาวเลยเดี๋ยวบอกเลย
เอาเลย
เมื่อนั้นเดี๋ยวปลานิ่นมาให้ยุ่มตัวใหญ่ มันอยู่เฮียนคนติดแบงเลย
ผมยังดอก <coughs> ไปกันห่วงที่สุดแต่ว่า ห้ามหนูเขาไปกัดดังรวมแค่นั้นได้ข่อยปรุงบ่ได้ดิ
เราไม่กัด ไม่หน่อยเราไม่หนูกว่า
เนี่ยหน่วยไม่มีหนูหรอกพ่อเนี่ยหน่วยไม่มีหนูเรามีของแอมมันลม
ใจตรงปุ๋ยสั่งไว้ย่างงามเราไม่หนูเขา
ว่ามือเขามันได้ทีหยังแล้วปลามันเข้าซุ้มมันหยังแล้วเขาต้องกระดังมันดูแลซะเกิน
ลูกมันก็เฮ็ดไม่เลย ลูกมันนั่น ลูกมันอานะ
เขาถูกเขาท่านดีเขาอ่ะ
มันลูกเก่า เอาลูกเก่ามันอา
เจ้าควันเอาควันยังตีเขาที่เขานะ
ข่อยมีอันนั้นแล้ว ข่อยเอาทิ่มเลยหมู่มันอา เอาอันนั้นเลย
ล้างของเลย
เรียบ
เอาละครับมันนี่ก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้เขาก็เฮ็ดอยู่กินตามภาษาบ้านไห้บ้านนาห้องเนาะ พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะครับ เพราะว่าก็ต่างคนต่างมีธุรกิจแต่สนใจเขาก็สินอนที่เขาเพิ่นคือว่าไข่มดแดงหลายก็แต่
แรงหลาย
ย่างไปซื้อห้างซ้ำกระติกน้ำพุ่นนะก็สิแม่นความเราดีดอกทั้งหมดเขาเจ้าสิบ่นิยมกันนี่จังไดวะ
ไข่มดแดงผักหวานอีหลอกอีไล่เพิ่น
เออกระเจียวกันคักวะนะ
มีครบตัวอย่างเลย
แปลกว่ะ
ดอกกระเจียวก็มี
บ้านเฮาว่าซั่นเอ้ยร้อยนึงว่าซั่นเอ้ยบ่กินนำมันท้องคืออยากกินนี่หรอกก็เลยบ่กินดอก
ฝาก
ย่านบ่อิ่ม
ซื้อมาก่อนเถอะ
ฝากออนไลน์มาหาเด้อ
เพิ่นไปซื้อมาได้ยุบนึงร้อยนึงเพิ่นว่า
ไหวเตือน
จักเพิ่นก้อยหยังล่ะเพิ่นก็กินอยู่ของเพิ่นอยู่ซั่นนั่นล่ะ
ฝากมาหาทั้งออนไลน์ทั้งอย่างนี้
<coughs> จะสิเด้อครับพ่อน้อยพ่อน้อยเป็นไดเนาะมื้อนี้บ้านเฮาก็แล้งแห้งคือกันเด้อพ่อน้อยเอ้ย
แรงเบิดเด้อพี่น้อง
<laughs> เฮาก็
สารคามบางแรงครับเด้อพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปไสมาไสก็จัง บอกจังคุยกันอีกทีนึงเด้อก็ คอยติดตามอีกทีนึงเด้อครับสำหรับคลิปนี้ บ่สุขแม่มุ้ยคือว่าพ่อปอมเฮาก็ ที่ทำมาเกิดเฮาก็สิกล่าวเข้ามาสวัสดีจากเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ